สวัสดีเนาะพี่น้องมานีกับมาเบิงเนาะวิธีการขับรถโคเบตเนาะสิ่งทมิฬเนาะอันนี้เป็นโตที่คัดยกเพื่อ,อาก,การเซฟตี้เนาะถ้าเฮาบ่ได้รเอาตัวนี้ลงเนาะตัวเซฟตี้นะเนาะเฮาอาจจะลินคอนโทรลจะบนะ่ได้ไรเนาะนี่ลินอาจจะลินเป็นแบบนี้เนาะเอาจะลินอาจจะ,จะบ่ได้ไรถ้าเฮาเอาตัวนี้ลงเนาะของของเซฟตี้เนาะลงแล้วมันจะได้ยินเสียงเนาะ อันนี้มันไลอันเพื่ออันการเซฟตี้เวลาเข้าคืนไปเนาะที่จิปคอนโทลอาจจะบอให้ทำให้แบบมันขยัเบเลื่อนต่อไปเราจะเร่งคันเร่งนีไปเนาะนี่ตัวนี้เนาะน,นี่เพื่อจะเร่งเนาะอันนี้เสี่ยงมันจะคืนอีกนึงนึงเพราะว่าตอนทาจโยกึ้นเนาะเสี่ยงอาจจะทำงานแบบเนี่ยเสียงเนาะประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์มาเจดเวียดตามเนาะตัวน,นี้เราจะอ,าออกเนาะประมาณนี้เนาะนเวลาเฮ็ดเวียดถ้าเขาเอาตัวนั้นขึ้นมาอาจจะบริเวณเซฟตี้เนาะมันจะเซฟตี้แล้วเขาลิ้นย่างกลับอะไร ตัวนี้เราอันนั้นเนาะเวลาเลี้ยวยังก็บสบายอันนี้เราจะดึงกลับขึ้นมาเนาะนะเอาบ่วงเขาเนาะเวลาเอาลงขึ้นเนาะบ่วงเขามันอาจจะสาเนาะว่าบโบกแห้งเคาเห็ดจะได้เขาตั้งอัดจ,จะมีแรงดันอะไรนึงอะได้เนาะประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ผมมียังไงเนาะแนะนำการขับรถของโคเบสเนาะผมมียังไงอันนี้เพื่อการเตี้เพีอย่างตอนนี้เนาะน,นี้จะมาเบิ่งความเขาใจขับรถเนะาะกำลังออกไปสู่การเสี่ยงเนาะตอนนี้ 都来了。